สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์ทวีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะอาจารย์
สบายดีครับผม
เนาะ บ่ได้คุยกันหลายงวดเติบอยู่
<laughs> ก็ งวดเมื่อวานนี้เป็นจั่งใด เอฟซีหมานกันบ่
เอฟซี ถามแหน่ เอฟซีหมานกันบ่เนาะ อาจารย์ทวีคนเดิม
<laughs>
แม่นอาจารย์ทวีคนเดิม คนปกตินี่ล่ะ บ่มีคนใหม่คนเนาะค่ะ กะ
ครับ
เลขในตาราง โอ้ เลขของอาจารย์เขานี่ แม่นบ่คะ นี่ งวดวันที่ 1 เดือน 12 นะ เข้าที่ 61 ไหมอาจารย์เนาะ เห็นไหม
ครับ
61 เต็มๆ เนาะค่ะ เห็นไหม เนี่ย ชัดเจน เริ่มแล้วเด้บัดนี้ เริ่มคันเข้างวดนี้ งวดหน้าตามต่อแล้วเด้อบัดนี้ งวดหน้านี่บ่มีการพลาดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
บ่มีพลาดครับ เอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กัน
โอ้ยเนาะค่ะ ทำเองซื้อเองเด้ออาจารย์ทวีนี่ ของสูตรตัวเองเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
งวดที่แล้วเข้าที่ 61 ตรงๆ เลยแม่ บ่ต้องกลับแม่ค่ะ ให้เลขวิ่งคือ 6 กับ 5 แล้วค่ะ แต่ว่าเน้นที่ 6 แม่นบ่อาจารย์ อาจารย์เน้นให้เลข 6 เนาะ
เน้น 6 ครับ
จ้ะ
ครับผม
แล้วก็เข้า 61 เนาะค่ะ อาจารย์ส่งให้แอดตั้งแต่มื้อเลขออกพุ้นล่ะ แต่ว่าแอดก็บ่ได้ลงให้อาจารย์ เพราะว่าก็ติดภารกิจส่วนตัว ก็กราบขออภัยเอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่แหน่เด้อค่ะ อันนี้บัดนี้เลขคันได้เข้างวดนี้ของอาจารย์นี่ งวดหน้าอย่าพลาดเด้อเอฟซีเนาะ เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ทวีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ติดเที่ยงเนาะค่ะ สิสัมภาษณ์ได้เฉพาะช่วงเที่ยงเนาะค่ะ วันนี้ก็จะเป็นงวดของวันที่ 16 เนาะอาจารย์ทวี
16 ครับ
จ้ะ อาจารย์ทวีจันตคามเนาะค่ะ
ครับ
จังบ่ไปซ้ำกับเพิ่นไหม คันเขียนชื่ออันนี้เดี๋ยวสิว่าอันใดเนาะซั่น ไปซ้ำกับคนอื่นบ่ สิเฮาก็บอกระบุไปเลย จันตคามเนาะค่ะ ชัดเจน งวดวันที่ 16 เนาะค่ะ 16 ธันวาคม โอ้ สิสิ้นปีแล้วตอนนี้ 67 อาจารย์ว่างวดนี้ให้เอาไปปีใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม งวดนี้ไปกินเที่ยวปีใหม่กัน
<laughs> ปีใหม่กลับบ้านบ่คะอาจารย์
กลับอยู่ครับ กลับอยู่
อาจารย์ทวี อาจารย์ทวี จันตคามอยู่ปราจีนบ่คืออาจารย์เฮ้ยแม่นบ่
ปราจีนครับ
อยู่ปราจีนเนาะค่ะ อำเภอนี่ก็มีแต่ปราจีนเนาะ เดี๋ยวขอวาดตารางแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ตารางเพิ่นสิเป็นสี่ช่องเนาะค่ะ หกช่อง พูดผิด ตารางอาจารย์ทวีจะเป็นหกช่องเนาะค่ะ หกช่อง กับขอเวลาสัก 8 นาที 10 นาทีเด้อ เอฟซีเด้อ อาจารย์บ่จะฟ้าวเด้อ อันนั้นจัก 10 นาทีทันอยู่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ทันอยู่ครับ ทัน
จ้ะ เพราะว่าอาจารย์สิว่างช่วงเที่ยง ต้องหาเวลาคุยกับอาจารย์ให้เป็นเวลานี่ค่ะ คันยามมื้อแลงนี่ก็สิช่วงประมาณจักทุ่มอาจารย์
ช่วงแลงก็ช่วง 5 โมงครับ 5 โมง
5 โมงไปแล้ว ถึง 6 โมงอะ 6 โมงเนาะ เอาง่ายๆ ก็คือ 6 โมงเย็นเนาะค่ะ
ครับ
เขียนวาดแล้วล่ะเด้อ บัดตาราง เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาต่องวดเลยเนาะค่ะอาจารย์ บัดนี้ ไปรวยต่องวดเลย ในตารางอาจารย์ก็มี 4 อยู่ดีว่างั้นเนาะ จับคันในตาราง
มีอยู่ครับ
เออ คันในตารางก็บ่มักที่อาจารย์จับให้ก็ เอฟซีก็ไปจับเอาเองก็ได้คือกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาอาจารย์ แถวบนตาราง แถวบน
แถวบนครับ มี 8 2 7 ครับ
มี 8 มี 2 มี 7 เนาะค่ะ แถวล่างค่ะอาจารย์
ครับ 167 เอ้ย 163 ครับ
มี 1 มี 6 มี 3 เนาะค่ะ เลขวิ่ง ครับ บนล่างค่ะอาจารย์
บนล่างเด่น 1 รอง 2 ครับ
วิ่งไปได้ทั้งบนทั้งล่างก็คือ เด่น 1 เนาะค่ะ รอง 2 เนาะค่ะ เอาเดี๋ยว ครับ อันนั้นให้ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ เอฟซี เลขวิ่งนี่ เอา มานี่จับคู่สองตัวค่ะ
สองตัวก็มีหกชุดครับ
ค่ะ
12 ครับ
ตัวแรกคือ 12 เนาะค่ะ ตัวที่
17 ครับ
17 ค่ะ
18 ครับ
18 ค่ะ
83 ครับ
83 แถวที่สองคือ 83 เนาะค่ะ ค่ะ
73 ครับ
73 ค่ะ
31 ครับ
31 ค่ะ
ครับผม
บ่แม่นสิมา
สองตัวก็เน้นอยู่ ยังเหรอครับ
สามตัวนี้บ่แม่นสิมางวดนี้บ่ 231 นี่ นายกคนที่ 31 เอาสามตัวก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งอาจารย์ เอาสามตัวก่อนจังเน้นเนาะ จังเน้นทีเดียว สามตัวค่ะ มาค่ะ
สามตัวก็มีหกชุดครับ
จ้ะ
817 ครับ
817 ค่ะ
812 ครับ
812 ค่ะ
618 ครับ
618 ค่ะ
ครับ 823 ครับ
823 ค่ะ
627ครับ
627ค่ะ
673ครับ
673ค่ะ
ครับผม
ก็มีเท่านี้เนาะ ID Line อาจารย์ทวีก็เป็น
ครับ
เดี๋ยวเขียน ID Line นำเนี่ยเนาะ ผู้ใดอยากโทรหาอาจารย์ก็คุยได้เนาะค่ะ ID Line เนาะค่ะ เป็น ID Line ภาษาอังกฤษนะคะ TAVEE เนาะ 78
ครับ
788759แม่นบ่ค่ะ
39ครับ
อ๋อ 39เนาะค่ะ 788739ซั่น ออกลาวพัฒนาไปแล้ว 39เวลา อ๋อ อันนี้เวลาเพิ่นให้มาเนาะ เอาอาจารย์เฮาเน้นบัดนี้ เน้นเลขวิ่งนี่
ครับสองตัวเน้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอาจารย์เลขวิ่งนี่กันบนล่างเนาะค่ะ
สอง
เลขวิ่งเน้นที่เลข1เนาะค่ะ
ครับ ครับเน้นหนึ่งครับ
จ้ะ จ้ะสองตัวบัดนี้อาจารย์
สองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
จ้ะ
12ครับ
เน้นที่12อีหยังอีกค่ะ
17ครับ
ต่อค่ะอาจารย์
18ครับ
จ้ะนี่เน้นนะคะ
ครับผม
เน้นที่หลักหนึ่งนะคะ
สามตัวก็เน้นอยู่สามชุดเทือนนะครับ
จ้าตัวไหนเนี่ยค่ะอาจารย์
817ครับ
817ต่ออีหยังอีกค่ะ
812ครับ
812ค่ะ ต่อค่ะ
618ครับ
618เนาะค่ะเน้นสามชุดคือกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะของอาจารย์ทวีเนาะงวดที่แล้วเข่าเนาะค่ะสองตัวเข่าตรงๆเด้อนะของงวดที่แล้วเนาะงวดนี้ก็ตามต่อเด้อค่ะ FC คันได้เข่าแล้วก็สิเข่าติดกันเนาะอาจารย์เนาะเข่าติดกันเรื่อยๆอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้ของเก่า
เขามาแต่สามงวดสี่งวดครับแต่บ่ได้เข้าที่กลับมันบ่ได้เข้าที่สุดกลับ
อ๋อค่ะ
ติดต่อกันมาครับผม
บ่ได้เข้าที่เข้าชุดกันบ่ค่ะอาจารย์ที่
เข้าสุดในตารางครับมันบ่ได้สุดจับอันเนี้ยแต่สุดเต็มมันเข้าอะครับผม
อ๋อ จ้ะนี่เลขในตารางนี่เนาะค่ะอาจารย์เนาะคันบ่มักที่อาจารย์เพิ่นจับให้จับเอาเองเลยในตารางนี่ก็เข้าบ่อยมากๆคือกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นี่ค่ะ
งวดก้อนนั่นก็21ครับ ที่อันนี้ที่ออกงวดออก221อ่ะเขา
อ๋อเข้า21บ่ค่ะงวดก่อน
ครับ
อืมนะ
งวด044ก็ออกข้างล่างออก32ก็เข้า32ข้างล่าง
ค่ะ
ครับผม
ก็เข้าเลขเข้าดีคือกันเนาะค่ะ ก็ขอทวนแนวทางตัวเลขก่อนเด้อค่ะ อาจารย์อย่าเพิ่งแป๊บนึงเนาะค่ะอย่าเพิ่งไป
ครับ
แนวทางตัวเลขว่าเขียนถูกบ่เนาะค่ะเอา
ครับ
อาจารย์ทวีจันตคามเนาะค่ะ16 ธันวาคม 2567 งวดหน้าเนาะค่ะงวดสิถึงนี่ล่ะก็คือในตารางมี 8 มี 2 มี 7 แล้วก็แถวล่างมี 1 มี 6 มี 3 เนาะค่ะแล้วก็วิ่ง 1 กับ
ครับ
2 เน้นที่ 1 นะคะ แล้วก็ 2 ตัวมี
ครับ
1 2 1 7 1 8 8 3 7 3 3 1 เนาะค่ะเน้นที่ 1 2 1 7 8 1 8 นะคะ 3 ตัว
ครับ
3 ตัวใกล้วาระสิออกแล้วมั้ง3ตัวนี่เข้าดีคือกันเนาะ3ตัวของอาจารย์นี่
ใกล้ละ ใกล้แล้วครับ
8 1 7 8 1 2 6 1 8 8 2 3 6 2 7 6 7 3 นะคะเน้นที่ 8 1 7 8 1 2 6 1 8 เนาะค่ะ
ครับ
เน้น
ครับ
ตามนี้เด้อ3ตัวเนาะค่ะใครอยากได้เนี่ย เป็นการส่วนตัว ID Line เนาะค่ะเนี่ย
ครับ
TAVWE เนาะค่ะก็คืออาจารย์ทวี 788739 เนาะค่ะแอดไลน์ไปได้เลยเนาะค่ะอยากคุยเป็นการส่วนตัวเพราะว่าอาจารย์ทำงานเนาะค่ะวันปกติจะติดทำงานเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแต่ว่ากัน เที่ยงท่านเข้าแล้วประมาณ เที่ยงครึ่งหรือเที่ยง40นาทีก็ยังคุยได้แล้วก็เลิกงานก็คือ5 โมงเย็นก็หลังจาก5 โมงเย็นไปก็ยังคุยได้เนาะอาจารย์เนาะอันนี้ก็บอกก่อน
ครับผมครับ
แต่ว่าวันอาทิตย์ก็สิว่างวันอาทิตย์เนาะค่ะวันอาทิตย์หยุดแม่นบ่ค่ะอาจารย์
วันอาทิตย์หยุดครับ
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์ฝันดีบ่ค่ะอาจารย์หรือจั่งใด
ฝันดีอยู่ครับงวดนี่ก็ฝันดีแล้วครับ ฝันดีอยู่
บ่ค่ะอาจารย์ฝันแบบใดเว้าให้ฟังแหน่ได้บ่ค่ะ
ฝันแบบ จั่งใดได้กินข้าว ประมาณ
หมายถึงว่างวดที่แล้วหรือว่างวดนี้ค่ะอาจารย์
งวดนี้ครับงวดนี้แหละ
ฝันว่าได้กินข้าว
ครับ
โอ้บ่แม่นเลขสิเข้าแล้วบ่บัดนี้
ว่าที่ผ่านมาฝันว่าได้เข้าเฝ้าในหลวง
ได้เฝ้าในหลวงรัชกาล
ที่ 9หรือที่10นี่แหละจำไม่ได้แต่จำได้แต่ว่าได้เข้าเฝ้า ในหลวงนะ
ก็ฝันดีด้วยล่ะค่ะอาจารย์
ครับ
เลขก็เข้าที่61เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
งวดนี้ฝันได้กินข้าวโอ้ ได้กินพร้อม โอ้ ตามกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะแนวทางของอาจารย์ทวีวัฒนา
ตามกัน ครับผม
ผู้ใดเพิ่งเข้ามาเห็นก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพิจารณาดูทางช่องกับอาจารย์ทวีเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเนาะค่ะอาจารย์เอาวันนี้อาจารย์ก็พูดหน่อย
งวดนี้เอาไว้ได้เอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กัน
โอ้
ครับผม
ยเนาะสาธุเด้อขอให้สำเร็จขอให้ออกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ให้ FC ได้มีเงินไปเที่ยวกลับบ้านปีใหม่กันเนาะค่ะไปเที่ยวปีใหม่วันหยุดยาวดิปีใหม่นี่ก็ได้ใกล้มื้อใกล้เว้นแล้วเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ผมก็จัดแล้วล่ะ
จัดแล้วบ่
จัดแล้ว
เออทำเองซื้อเองเนาะอาจารย์เนาะ
จัดไปแล้ว
บ่แม่นว่าทำเองนี่บ่ซื้อบ่แม่นนี่ค่ะทำเองอาจารย์ก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้คือกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ สนับสนุนรัฐบาลไทยค่ะจากอาจารย์ทวีจันทคามอาจารย์เบ้าหน่อยนะคะพูดน้อยต่อยหนักที่อาจารย์นี่อะไร
เพราะว่าบ่เคยเก่งหรอกครับว่าบ่เก่ง
ว่า งวดว่างันได้หลายปานใดอาจารย์
แสน 200,000เลย240,000 250,000ครับ
ป๊าดคือได้หลายแท้อาจารย์คือมั่นใจคักแท้
ไปคือตัวหนักตัวเน้นใส่ตัวเน้น
มันเข้าตรงๆเลยเนาะ61เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้ยเลขวิ่งอะเข้าบัดนี้ ชัดเจนคัก เอ้า งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
วันนี้เขามั่นใจอยู่ครับตัวเน้นนะครับจัดหนักไปเหรอตัวเน้นเลย
จ้ะ เอาบานนี้จัดหนักแล้วตัวเน้นอาจารย์เอาขอเน้น12 17 18
ครับผม
วางหันมาลางบาดนี้สิขึ้นบนหรือเปล่าอาจารย์คิดว่า
มันไปได้ครับทั้งบนทั้งล่างครับอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ
อาจารย์คันมาบนนี่สิเป็นตัวกลับบ่ค่ะอาจารย์คันมาบน
ผมมั่นใจนะวะ
สิเป็นตัวกลับบ่ คันมาบนไหมคะ
บ่ ก็กันไว้ตัวกันผมก็บ่ได้ หลายใบเอาเบาๆ
อ๋อตัวกัน83 73 31นี่เนาะตัวกัน
ครับ
เบาๆแต่ว่าบางครั้งก็มาตัวกันคือกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นครับแม่น
เอาบัดนี้ก็ผู้ใดอยากร่วม ค่าสมุดปากกาอาจารย์ก็ ID Line เนาะค่ะ คุยกับอาจารย์ได้เลยเนาะค่ะ ใครอยากร่วมค่าสมุดปากกากับอาจารย์ก็ได้ค่ะ ทำเองซื้อเอง เอาอาจารย์วันนี้ได้เวลาแล้วอาจารย์อวยพรใน FC นะคะอาจารย์
ครับผมครับนั่นละ เลยเอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กันปีนี้
<laughs>
ครับผม
เท่านั้นบ่อาจารย์อวยพร
เท่านี้ อวยพรมาแค่ตอนนี้
<laughs> เอาเงินไปเที่ยวปีใหม่กันสั่นๆแต่ได้ใจความเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เอาเงินปีใหม่ไปเที่ยว ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ทวีค่ะ สำหรับแนวทาง
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ลงช่องให้ FC ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ กะพูดน้อยนะคะ พูดน้อยต่อยหนักอาจารย์ทวี กะแนวทางเป็นสูตรคำนวณนะคะ ของอาจารย์ทวีนี่ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่นะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ใบไหนให้เป็นรางวัลที่ 1 ให้ถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ